สาวผวาเจอหนุ่มส่งข้อความชวนมีเซ็ก แล้วก็มีการส่งคลิป ช่วยตัวเองเนี่ยนะครับมาโชว์ฝ่ายหญิงนะครับ ทางเพจกำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่บอกว่าเนี่ยได้มีผู้หญิงรายหนึ่งผู้เสียหาย ถูกคุกคามทางเพศโดยชายโรคจิตส่งคลิปการช่วยเหลือตัวเองมาแทบทุกวันแทบทุกวันเป็นเวลากว่าเดือนแล้วแล้วก็บอกว่าต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเธอ เห็นบอกว่าในคนก่อเหตุก็คือเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเพราะจำลักษณะท่าทางและน้ำเสียงได้เหตุเกิดบ้านคลองสมบูรณ์ตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร นะไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะครับโดยผู้เสียหายนางสาวมี่อายุสามสิบสองปี บอกนะครับบอกว่าเนี่ยมันส่งมาทางช่องแชทใน Facebook นี่แหละไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซนะเออเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
เขาส่งมาเป็นทำนองที่ว่าคลิปวิดีโอโป๊ช่วยตัวเองให้สำเร็จ แล้วก็คือเขาเอารูปเราอะค่ะ ไป ไปลงในนั้นด้วย แล้วก็จะบอกว่าอยากมีอะไรกับเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเอ่ยชื่อเราว่าเพื่อนอยากเออมี่อยากมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมก็จะเป็น
ส่งมาบ่อยไหมฮะ
ก็ส่งมาทุกวันนะคะพี่ช่วงตีสี่ตีห้า
โอ้ ทุกวัน
ค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้เปิดอ่านเพิ่งมาเปิดเจอเมื่อวันเสาร์ค่ะ ตกใจอยู่ค่ะพี่แล้วก็กลัวด้วย เพราะว่าหนูไปทำงาน
อืม
ตอนเช้าอะค่ะทุกวันช่วงตีสี่ตีห้าก็จะออกไปทำงานแล้ว
อืม
ทราบอยู่แต่ว่าได้แค่สงสัยค่ะ เพราะว่า
อืม
เขาก็ไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนเลย
อืม
เนี่ยนะครับเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยนะครับเอ่อเดือดร้อนมากตอนนี้เกรงจะไม่ปลอดภัยนะเธอก็มีสามีแล้วด้วยสามีทราบเรื่องแล้วตอนนี้กำลังสืบหาตัวชายโรคจิตคนนี้อยู่ คือในใจลึกๆเนี่ยพอจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นใครแต่ก็ได้แต่ว่าสงสัยยังไม่มีหลักฐานแต่ว่าจำน้ำเสียงในคลิปที่ช่วยตัวเองเนี่ยนะส่งคลิปมาให้ดูเนี่ยแล้วก็เนี่ยมักจะชอบส่งมาตอนตีสี่ตีห้านะฮะ ล่าสุดไปแจ้งความตำรวจสภ.คลองลานที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับนี่นะฮะเดือดร้อนเลยตอนนี้